คู่เลยนะคะทั้งคุณเข้ม hussawee และคุณมุกดาค่ะปกติแล้วจะเป็นช่อดอกไม้สวยๆเนาะแต่ว่าเนื่องจากบินกันเนาะเออ กับโดยโดยสารโดยเครื่องบินนะคะดอกไม้ห้ามขึ้นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยทางผู้บริหารของเราค่ะจึงมอบเป็นของที่ระลึกค่ะจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะมอบให้กับทั้งคู่แทนนะคะแทนแทนช่อดอกไม้นะคะสวยๆตรงนี้ สวยงามค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะอ่ะระหว่างนี้ขอเสียงกรี๊ดจากกับ เอฟ ซี ที่โอ้โหสาดมาให้กำลังใจเข้มมุกมา ดีมากดีมากโอ้โหโอ้โห เขามาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย แก๊งเนี้ยโอ้ อ่ะ เออเออ เจอกับเข้มมุกได้นะคะที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์โคราชที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมแต่ก่อนจะไป ยี่สิบสามนี่ต้องบอกว่าตอนนี้คุณเข้มก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเราแล้วนะคะแน่นอนว่าก็แน่นๆเลยไป ตระเวนเนาะเอ่อ anniversary ครบรอบ สี่ ปีกับยูเรนัสคลินิกของเราค่ะนะคะขออนุญาตแจ้งคิวงานของคุณเข้มกันสักเล็กน้อยนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่คุณเข้มเชิญชวนไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อตอนต้นนะคะกับที่เดอะมอลล์งามวงวานเป็น เอ ดี ซี Hall นะคะเดอะมอลล์งามวงวานค่ะนะคะเป็นการเปิดตัวนะคะของคุณเข้ม hussawee ด้วยนะคะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของทางยูเรนัสคลินิกพร้อมกับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านด้วยคุณรถเมย์แล้วก็คุณอเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะถัดไปค่ะนะคะเจอกับคุณเข้มต่อเลยนะคะในในเดือนพฤศจิกายนค่ะกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะแฟชั่นระยองสามธันวาคมค่ะเดอะมอลล์ท่าพระและ สิบสาม ธันวาคมเดอะมอลล์บางกะปิค่ะแต่ใครอยากเจอเข้มมุกกันอีกขอเสียงจ้า คู่นี้คือไปไหนก็ฮอตตลอดเวลาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็มาแบบ support กันเนืองแน่นตอนนี้ก็เรียนเชิญนะคะเข้มและมุกดาค่ะที่ photo backdrop ด้านล่างและนะคะ ลำดับถัดไป ลำดับถัดไปเป็นการซับ <laughs> ซับมันนะคะนิดนึง ดื่มน้ำไหมคะโอเคนะอ่ะเรียนเชิญทีมผู้บริหารค่ะเรียนเชิญบอสคิวบอสเจมค่ะแล้วก็เรียนเชิญเหล่า Area Manager Senior Area Manager ทุกทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพเป็นเกียรตินะคะในวันนี้ด้วย เรียนเชิญที่ Photo Backdrop ค่ะ สวยงามค่ะ
ยูเรนัสก่อน ใส่ยูเรนัสก่อนแล้วก็ ค่อยให้เขาไปแก้แคปชั่นได้
และเดี๋ยวลำดับถัดไปจะมีในส่วนของแขก วี ไอ พี ด้วยนะคะ รอสักครู่เดียวตอนนี้สื่อเยอะมากแล้วก็หลังจากจบการถ่ายภาพนะคะ ทั้งหมดแล้วจะมีสื่อมวลชนนะคะจากทางจังหวัดลำปางค่ะมาสัมภาษณ์ทั้งคู่ด้วยนะคะ อ๋อทีมโชว์ด้วยถ่ายภาพใช่ไหมคะเดี๋ยว